ครับ สวัสดีนะครับผม ครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาบอกนะครับวิธีแก้ปัญหานะครับที่ว่าอ่าแอปพลิเคชัน TikTok ของเรานะครับมาใช้งานไปสักพักแล้วมันรู้สึกหน่วงๆอืดๆนะครับผมมีวิธีแก้ให้แบบง่ายๆเลยนะครับก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมไปที่การตั้งค่านะครับ เนี่ยครับเป็นรูปฟันเฟืองอย่างผมเนี่ยครับ อ่าคลิกเข้าไปเลย แล้วพอเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้ให้คุณผู้ชมนะครับ เลื่อนลงมาครับ หา หาคำว่าการจัดการแอปนะครับ หรือจัดการแอปนะครับ บางท่านอาจจะเป็นแอปพลิเคชันเฉยๆนะครับ ลองเลือกดีๆนะครับ มันจะมีเหมือนกันหมด แต่วิธีการเข้าหรือ อ่าสัญลักษณ์จะคนละแบบนะครับ ดูดีๆนะครับ เกี่ยวกับแอปนะ การจัดการแอปนะครับ พอเข้ามาเสร็จแล้วตรงนี้ใช่ไหมครับ ให้คุณผู้ชมเลื่อนลงมาเรื่อยๆครับ หา TikTok ครับ แอปพลิเคชัน TikTok นะครับ อ่า พอหาเจอแล้วใช่ไหมครับ เลือก เลื่อนเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ให้หาข้อมูลนะครับ จัดเก็บข้อมูลหรือจัดการเนื้อหาข้อมูลนะครับ ของผมจะเป็นการใช้เนื้อหาที่เก็บข้อมูลนะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ ให้คลิกเข้าไปเลย นะครับ จะเจอคำว่า cache นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นไฟล์ขยะนะครับของแอปพลิเคชัน TikTok นะครับ ที่เราใช้ไปสักระยะหนึ่งเขาจะมีการ เก็บไฟล์ขยะเอาไว้นะครับ การใช้งานของเราเขาเรียกว่า เก็บข้อมูลนะครับ แต่มันเป็นไฟล์ cache นั่นเองไอ้ส่วนเนี้ยครับจะทำให้ แอปพลิเคชันของเรากระตุกหรืออืดนะครับ ใช้ไปสักพักหนึ่งเราควรจะมาทำความสะอาดนะครับ โดยการล้าง cache ตรงนี้ อ่าเรียบร้อยครับ ส่วนล้างข้อมูลตรงนี้ ผมไม่แนะนำนะครับ ทางแอดมินไม่แนะนำให้ล้าง เพราะว่าอาจจะมีฟังก์ชันต่างๆ เกี่ยวกับ อ่าฟิลเตอร์อะไรต่างๆนะครับ ของทาง TikTok เขาอยู่เราไม่อ่าผมไม่แนะนำนะครับ เอาเพียงแค่นี้นะครับ ก็จะช่วยได้แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูใน TikTok นะครับ อ่าผมเข้ามาหน้า TikTok นะครับ ตรงนี้ เนี่ยครับเข้ามาหน้า TikTok สังเกตผมเข้ามามันจะเร็วมากขึ้นนะครับ จะมีความเสถียรมากขึ้น เดี๋ยวผมจะให้ไปดูตรงนี้หน่อยนะครับ คลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็มุมบนนะครับ จุดสามจุด นะครับ เลื่อนลงมาครับ เห็นตรงนี้ไหมครับ เพิ่มพื้นที่ว่าง สังเกตนะครับ จริงๆนะครับ เรามาลบในเจ้าตัว แอปพลิเคชันเลยก็ได้นะครับ ไฟล์ cache สังเกตไฟล์ cache จะเป็นศูนย์นะครับ เนี่ยครับเขามีหมายเหตุนะครับ คุณสามารถลบ cache เพื่อเพิ่มพื้นที่ว่างได้ การลบนี้จะไม่ส่งผลกระทบต่อประสบการณ์ในการใช้ TikTok ก็คือถ้าเราลบไฟล์ cache ไปนะครับ จะไม่มีผลกระทบต่อการใช้งาน TikTok เลยนะครับ แต่ถ้าเราลบตรงนี้ครับ ดาวน์โหลด ไอ้ส่วนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ เขาเขียนไว้ รายการที่ดาวน์โหลดอาร์ตรวมถึงเอฟเฟกต์ ฟิลเตอร์ สติกเกอร์ และของขวัญเสมือนที่ดาวน์โหลดนะครับ ไว้ในแอปของคุณ คุณจะสามารถดาวน์โหลดไฟล์เหล่านี้อีกครั้งได้หากคุณต้องการ ก็คือตรงนี้นะครับ ก็คือเขาจะรวมทั้งเอฟเฟกต์ ฟิลเตอร์ สติกเกอร์ต่างๆ หรือของขวัญต่างๆนะครับ ที่อยู่ใน TikTok ถ้าเราลบตรงนี้ไปจะหายไปเลยนะครับ ผมไม่แนะนำ ผมแนะนำให้ลบแค่ไฟล์ cache อย่างเดียวนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ เราก็จะแก้ปัญหานะครับ ที่ว่า TikTok ของเรานะครับ อืดช้าหรือกระตุกนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ ก็กลับมาใช้งานได้เหมือนติดตั้งใหม่เลยนะครับ ถ้าใครเกิดปัญหานี้อยู่ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับ รับรองได้ผลแน่นอน เพราะว่าผมลองแล้วนะครับ ผมใช้ไปสักระยะหนึ่งเป็นเดือนนะ ผมไม่ได้ลบไฟล์ cache ผมรู้สึกว่า TikTok อืดขึ้นนะครับ จริงๆผมคิดว่าเป็นเน็ต แต่มันไม่ใช่นะครับ มันเป็นเพราะเจ้าตัวแอปเนี่ยครับ อาจจะมีไฟล์ขยะ แล้วมันจะทำให้แอปทำงานหนักนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ถ้าเห็นคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับ ส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับ ทาง เอ็น เอ็น สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel สวัสดีครับ